เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับอ่าเซียนแปนนะครับผมอ่า ทั้งบุญนำโชค ก็ได้มาพ่อเซียนแปนอ่ากำลังรับประทานอาหารเช้าพอดีว่าซั่นอ่า เอาเป็นจังไดเซียนแปนสำหรับงวดที่แล้วเป็นหยังคือบอกมาเจ็ดห้านะคือบ่บอกให้มันถูก
ผีบอกหนคนบอกขึ้นครับผม
โอ้ผีบอกหนคนบอกคืน
ครับผม
จริงๆนี่ต้องเอาไปซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่
แม่นครับผม
โอ้
บอกเป๊ะๆบ่ได้ครับ
บอกเป๊ะๆบ่ได้
บ่ครับ มันผิด มันสิเพี้ยนอยู่ขีดหนึงนี่แหละครับผม
โอ้มันสิเพี้ยนขีดหนึ่ง
ก็คือ ก็คือเขาเติมน้ำมันครับผม
ครับผมโอ้ นี่แหละครับทางบุญนำโชคก็ได้มาพ่อครับอ่าเซียนแปนเพิ่นไอ้กินข้าวพอดีเพิ่นกินกับหยังน้อนี่เป็นตาแซ่บเด้ เอฟ ซี ถ้าเบิ่งเด้อ
ต้มปลานิ่นครับผม
อ่า โอ้ยต้มปลานิ่น
หลายอย่างครับ ต้มปลานิ่นครับ
ต้มปลานิ่นใส่ไอ้โอ้ยใส่ซ้ำเหรอแนวนี่ซ้ำมาบักไง
ครับผม
กับส้มส้มปลาขาว กับบักพริกลูกโดดอ่าแจ่วกับผัดไข่โอ้ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บ โอ้
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
อ้าวครับนั่นล่ะอ่า เซียนแปนก็ได้เอื้อนพี่น้องมากินข้าวนำไผยังบ่กินกะมาเด้อครับผม เอา ตัวเลขที่แล้วก็ผิดไปแค่แต้มเดียว
ครับผม
งวดที่แล้วเนาะ แล้วสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ เซียนแปนนี่ ได้ตัวเลขมาไปถามก่อน
ได้มาแล้วครับผม
ได้มาแล้ว
ครับผม
เป็นการฝันหรือว่าเป็นการคำนวณหรือยัง
อันนี้บอกเป๊ะๆเลยครับ สามเก้าครับผม
ฮะ
สามเก้าครับ
บอหมายถึงเลขนี่เป็นการคำนวณหรือเป็นการฝันมาเนี่ย
เป็นการฝันครับผม
โอ้ฝันเอา ได้ตัวใดเกาะลองบอก
สามเก้าครับ สามหกครับผม
เดี๋ยวเด้อให้ให้ทางบุญนำโชคจดก่อน สาม
ครับผม
เก้า
สามหก
สาม หก
ประมาณนี้แหละครับ บอกได้แค่นี้ครับ เอาไปกลับกันเบิ้ง
โอ้ให้ ทางเซียนแปนนี่สีสีให้ไปกลับเอาเนาะให้ทาง เอฟ ซี ไปกลับเอาอ่า ถ้าทาง เอฟ ซี อยากเล่นเก้าสามหรือหกสามก็ลองกลับเบิง
ครับผมให้แค่ได้แค่นี้ครับ
โอ้
บ่บนกระล่างนะครับอยู่หันละ
แม่นบ่
แม่นครับ
เอฟ ซี มักแท้ๆเด้อคันคันให้เลขหน่อยป่ะนี่คือมันมันใส่งบหน่อยนะในการซื้อนะ
แค่นั้นแหละครับ
ความมั่นใจเป็น
ศูนย์ดับไปแล้วครับ ศูนย์ดับบอกแค่นั้น
ศูนย์ดับงวดนี้ศูนย์ดับ
ศูนย์ดับครับผม
โอ้อะ
มาสามเก้านะครับ
สำหรับอ่าเซียนแปนบอกว่า ดับศูนย์ว่าสั้นอ่ะเขียนดับให้เพื่อ บอกทาง เอฟ ซี ถ้าไปซื้อเลขดับไอไปซื้อเลขที่ติดศูนย์เนี่ยบ่ได้แน่นอนแมันบ่
ครับผม บ่มาครับ
ดับ ดับศูนย์อ่า
เขาล็อกบ่ได้ครับผม เพราะว่า มันเพิ่มยอดขึ้นแล้วครับ
โอ้
เอามาบวก
แล้วไอ้
ครับ
สามเก้ากับสามหกนี่มักมักตัวใดมักตัวใดหลายก็มู
มักสามหกครับ
มักสามหก
มันอายุครับ
โอ้อายุสามสิบหกเซียนแปนอายุสามสิบหก
ครับ ครับผม
โอ้แสดงว่าปีที่แล้วอายุสามสิบห้าดินี่แม่นบ่
ครับแมนครับผม
เออ เป็นจังซี่
บวกคนคนบวกขึ้นนะครับ
แล้ว ผีบอกหนคนบอกขึ้น
ครับ
งวดนี้ก็ยังย้ำอยู่
ครับ
โอ้ แล้วสำหรับ
สามนี่มามักครับแต่ว่าเก้านี่ศูนย์นี่สิมาแทนเก้า หนึ่งศูนย์สามมันเป็นเก้า
โอ
ประมาณนี้ครับบวกคนบวก
้ งวดเบิ่งหนึ่งศูนย์สาม
ครับบัดนี้บัดนี้
บานี้ศูนย์สี่ดับ
ศูนย์สิดับก็สิมาเป็นเก้าครับ
เก้าสีมาแทนเนาะ
ครับผมมักผมตีไปยังสั้นครับ
อืม
ผมมักเก้าครับ
คือกินเป็นตาแซ่บนะครับ ไอ เซียนแปน
เส้นแปลนการกินยังทีละครับผู้มือมันก็
อืม
กินไปน้ำแบบ
เอาบัดนี้ให้ให้ถามถึง อ่า ผู้ที่ มักเมื่อยมักแลนเนี่ย ที่เพิ่นอยากได้เลขตัวเดียว ถ้าเพิ่นมีมีตัวที่สิไปจับอยู่แล้วเนี่ย มักตัวใด
มักเมยมักแลน
อ่าสำหรับสายวิ่งนี่ไหมสิสิเร่งไอ้เล่นเลขวิ่งเนี่ย
วิ่งสามตัวบ่ครับเอาจะบอกนะครับ
วิ่ง วิ่งตัวเดียวนะจะไปแล่นสามตัวจังใดเดียวนี่คือแล่นหลายแท้
เลขวิ่ง
อ่า ตัวเดียวแคนๆนี่ไหมอ่า
ตัวเดียว เลขวิ่งเหรอครับ
อ่า
วิ่งสามครับผม
โอ้ให้วิ่งสาม โอ้วิ่งสามเนาะ
ครับผม
ว
คูณสามเท่าครับ
วิ่งสาม
ก็คือเฮ็ดงานเนี่ยครับ มือละสามแรงเพียงประมาณนี้นะครับ
อืม ให้วิ่งสามแสดงว่าเซียนแปนเนี่ย
ครับผม
มั่นใจสามมาก ๆ เลยในงวดนี้
ครับผม
อืม ผมว่าเป็นไปได้อยู่ดิ โอกาสเป็นไปได้สูงนะ อืม สำหรับเลขวิ่งเซียนแปน แล้ว ใกล้ๆมือนี่สิมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังอีกบ่หรือว่าอันเนี้ยคัดให้แคนๆแล้ว
เดี๋ยวผมต้องเช็คเบิ้งอ่าค่าเงินต่างประเทศก่อนครับว่ามันขึ้นหรือมันลง
โอ้โห โอ้เป็นแนวนี้เนาะเซียนแปน
ครับผมเพราะว่าเขาก็เรียนตามดัชนีหุ้นเนาะครับ
อ๋อตัวเลขนี่มาจากดัชนีหุ้น
ครับผม
โอ้ แสดงว่า
คือเงิน ยู เอส นี่ตกอยู่ประมาณสามสิบกว่านี่ครับสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกอยู่ประมาณนี้ครับสามสิบ้เนี่ยเออสามสิบของ
โอ
ของ ยู เอส นี่ถ้าแปลของไทยสามสิบบาทครับผม
คันคนสนิทกับเซียนแปนหรือรู้จักเซียนแปนดีๆเซียนแปนเป็นคนมีความรู้ มากนะครับผม
อัน ยูเอส ดี ตกอยู่สามสิบกว่าบาทครับ
อ่า อ่า แสดงว่าเลขที่เอามานี่เป็นเลขมาตรฐานโลกเลยล่ะ
ครับผม
โอ
เรียกขอ้ ง สามเนี่ยครับมาสาม
อืม
เขาจะเติมสีสันเข้าไปสามเก้าสามหกสามเจ็ดสามห้าสามยังกับ
ว่ากันไป
ว่ากันไป
โอ้ อ่าสำหรับตัวเลขของเซียนแปนเนาะครับผมเซียนแปนบอกว่า
เก้าสี่สิบ
อ่า
ว่ากันไป
อีหยังคือไปฮอดเก้าสี่สิบเนาะบัดนี้
สามเก้าสี่สิบตัวครับมันก็ว่ากันไปได้เนาะ
<laughs> อืม อืม ไอ้ปกติเซียนแปนอยู่บ้านคู่มือบ่สมมุติว่า เอฟ ซี อยากมาเยี่ยมมายามเซียนแปนเอาขนมขนมมาให้เซียนแปนนี่
อยู่อยู่ครับ
อยู่บ้านตลอด
ครับผมมานอนอยู่บ้านครับกลับมาตายบ้านเกิดคือเก่าครับผม
โอ้ อืม อืม
ถึงที่ดังล้นฟ้ากลับมาอยู่บ้านคือเก่านะครับผม
เอาครับผม กา สำหรับตัวเลขของเซียนแปนเนี่ยเป็นตัวเลขดัชนีตลาดหุ้นว่าซั่นครับผม อืม ความรู้ในอ่ารอบโลกของเซียนแปนนี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆครับผมอ่าเรื่องตัวเลขดัชนีตัวเลขหุ้นตัวเลขหยังเนี่ย อันดับต้นๆของประเทศล่ะไปครับ อืม โอ้เสียงรถกระดังเด้อครับ เอฟ ซี ครับ มาสัมภาษณ์ไอ้ทั้งเซียนแปนอยู่ข้างทางพอดี เสียงรถก็เลยหลายเนี่ยเอา เอาเดี๋ยวสิจึงให้ เอฟ ซี เบิ่งจากบาทว่า อ่าเซียนแปนเนี่ย เพิ่นให้ตัวเลขตัวใดมาเนี่ยนี่ละสีว่างใส่ฟ้ากระติบเขาเซียนแปนนี่ละนี่ เรื่องสิจึงให้เบิ่งบัดนี้นะ นี่ละครับ ตัวเลขของเซียนแปนที่ให้มานะครับโอ้เขียนงวดให้ก่อนอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่รู้ว่างวดวันที่เท่าไหร่นะ วันที่หนึ่ง
เมษายน
เมษายนเนาะ บ่แม่นเมษาคมแม่นบ่
อืม
หกสิบห้า
เดือนนี้มีสามสิบวัน
อ่า
เดือนข้าวคมมีสามสิบเอ็ดวัน
อ่า
ถ้ากุมภายี่สิบแปดวัน
อ่า นั่นเห็นบ่ความรู้เพิ่นก็บ่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าสำหรับเลขของเซียนแปนเนาะครับผมอ่าเพิ่นให้มาก็มี สามเก้า สามหก อ่า โตมักที่สุดก็คือสามหก อ่าส่วนตัวเลขสามเก้ากับสามหกเนี่ยทาง เอฟ ซี อยากเอาไปจับ อ่าเป็นเก้าสามหรือหกสามจังใดก็ล่องเบิงนะครับผม อ่าเลขศูนย์นี้ดับแน่นอนครับ เลขศูนย์ดับแน่นอนสำหรับเซียนแปนว่า งวดนี้ไม่มาใครซื้อเลขติดศูนย์ไม่ได้เงินว่าสันเด้เซียนแปนว่าอ่า
ศูนย์ไม่มีศูนย์ดับ
อ่าศูนย์ไม่มีศูนย์ดับว่าสัน
ศูนย์กลายมาเป็นเก้า
อืม อ่า
เก้าแล้วก็ไปสิบ
อ่าครับ สำหรับสายวิ่งสายเมื่อยสายแลนนะครับผมอ่า ก็คือเซียนแปนให้วิ่งสามครับ อ่า ความมั่นใจสำหรับวิ่งสามนี่เซียนแปนให้จักเปอร์เซ็นต์
ให้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับสองสามสี่ครับ
อืมให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมสามอยู่กลางครับ
อืม ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับอ่าเลขวิ่งของเซียนแปนนะครับผม
ความฝันฝันว่าจะเรียนดัมมี่ครับเพื่อน
อ่า
นอกมืดอีโตครับสองสามสี่หมู่อีหาดอกกิกครับผม
โอ้บาทนี่
จึงเลยครับผมหงาเลยครับผม
อ้าวบาทนี่ ตอนนี้ทางบุญนำโชคกับปวดหัวแทน เอฟ ซี อยู่หรอครับตอนนี้ <laughs> โอ้เซียนแปนอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างกับมีเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม อ่าตัวเลขของเซียนแปนที่ให้ไปนี่ บุญนำโชคก็ให้ไปเป็นแนวทางเนาะครับผม อ่าบ่ได้หมายความว่า ตัวเลขของเซียนแปนนี่สิถืกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะบ่ถืกกะบ่แม่นเพราะว่ามันเป็นไปได้เบิดโลกนี่ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่เซียนแปน
นั่นครับผม
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ว่าซั่นอืมเอามักบ่มักจังใดทาง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมอ้าวสำหรับตัวเลข อ่า บาดนี้บุญนำโชคกะสิบ่รบกวนเซียนแปนแล้วให้เซียนแปนได้กินข้าวต่อเพราะว่าเพิ่นบอกว่าสินั่งกินอยู่นี่ละเบิดมื้อว่าซั่นสิบ่ลุกไปไสว่าซั่นกินข้าวกินข้าวมื้อละสิบชั่วโมงว่าซั่นโอ้กะเอากะให้เพิ่นมีความสุขครับ อ่าสำหรับมื้อนี้กะคลิปนี้กะจบซ้ำนี่แหละครับบ่รบกวนเซียนแปนแล้วครับอ๋ออ่าขอบขอบขอบคุณเซียนแปนนะครับผมขอบคุณเซียนแปนครับ
ของครับ